ในใจของเขาตอนนี้คิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะมา random ให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ตอนนี้ในใจของเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจลูกๆเนี่ย ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับลูกๆนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่อาจตรงกับทุกคนได้นะคะ ถ้าพลังงานออกมาตรงใช่นะคะ ก็กดรับคำทำนายกดใจกันเลย ถ้าพลังงานออกมาไม่ตรงไม่ใช่อย่าคิดมาก แนะนำมาดูดวงส่วนตัวเนาะ มาดูสถานการณ์กันก่อนนะคะอืม สถานการณ์ถือว่าดีอยู่นะ อ่า สถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาก็รู้สึกโอเคเนาะ อ่ะ ได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ได้พูดคุยกันนะคะ อาจจะมีลักษณะการได้ไปดื่มไปผ่อนคลาย การได้ไปทำบุญนะคะ หรือได้พูดคุยนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ อ่า รู้สึกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองเนี่ย เป็นไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะ และตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ เรามาดูกันเนาะ เออ พลังงานค่อนข้างดีอยู่นะคะ วันนี้คนที่เข้ามาดูเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะ อืมโอ้โห ใบแรกก็ขอกดกระดิ่งรัวๆกันเลย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงล่ะ โอ้โห แบบ เอ้า เป็นไรอีก เขารักคุณนะ แต่ก็เสียใจอ่ะ เออ เสียใจในเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาดูซิ จริงๆเขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณเนี่ย คุณคือแบบสิ่งสวยงามของเขา คือความรักที่เปรียบเสมือนรักแรกพบ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาเองมีความรู้สึกกดดันนะคะ ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะคะ ช่วงของการแบบ อืม ไม่อยากให้ใครเข้าไปวุ่นวายใน ใน ใน ในชีวิตเขามาก เขากำลังรู้สึกน้อยอกน้อยใจเสียความรู้สึกอะไรในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เออ เนาะ อืม เขาเองก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ มาดูซิ เขาเสียใจเรื่องอะไร ขอขยายหน่อย เขามีปัญหาอะไร อืม อ๋อ เขาอะนะคะ อยากจะแต่ง